ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับ พบกับผมโทมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับผมมีโอกาสได้รับเชิญนะครับให้ไปร่วมบรรยายนะครับในหลักสูตรการสอนน้องๆที่กำลังจะเรียนจบนะครับแล้วก็จะได้รับทุนนะครับคือหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สอนน้องๆเพื่อที่จะให้ได้เป็นผู้ประกอบการ โดยหลักคือให้เริ่มทำ STARTUP ธุรกิจของตัวเองนะครับแล้วก็จะได้รับทุนด้วยนะครับ แล้วก็ทุนก็จำนวนเยอะมากพอสมควรเลยนะครับน้องๆที่จะได้มีโอกาสได้ทุนนี่ก็เรียกว่าหลายสิบคนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าตามที่ ผู้จัดเขาบอกผมมาเนี่ยนะครับทีนี้หลักสูตรเนี่ยเรียนยาวมากครับหลายเดือน เจ็ดแปด เดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนแรกที่เขามาเชิญผมไปสอนเนี่ยให้สอนสิบกว่ารอบฮะผมบอกโอ้โหสอนสิบกว่ารอบนี่เกรงจะไม่ไหวเพราะว่ามันมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะยังดีว่าเป็นออนไลน์นะครับ แต่ว่าก็ขอเลือกเอาเฉพาะเท่าที่ตัวเองไหวจริงๆตามตารางของตัวเองเนี่ยนะครับ ทีนี้ พอ ตกลงกันได้ปั๊บเนี่ยเขาก็เชิญผมให้ไปร่วม รับฟังนะครับว่าวิธีการ สอนเนี่ยแล้วก็หลักสูตรของไอ้ตัว วิชาหรือการเรียนการสอนเนี่ยเพื่อที่จะเอาทุนให้น้องๆเนี่ยพัฒนาน้องๆให้เป็นผู้ประกอบการหรือเป็น entrepreneur ที่ทำ STARTUP ได้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ผมก็นั่งฟังไปนะครับโอ้หลักสูตรก็มาเลยครับเป็นขั้นตอนการทำ STARTUp STARTUp คืออะไรแตกต่างกับ เอส เอ็ม อี แบบไหนวิธีการคิดมูลค่าตลาด Market Size ดูอย่างไรนะครับ การ วิเคราะห์ตลาดทุกอย่างก็จะเป็นหลักการออกมาเป๊ะๆเลยนะครับคล้ายๆกับเวลาที่เมื่อก่อนผมเรียนบริหารธุรกิจใช่ไหมฮะ ก็จะมีหลักการแบบนี้เช่น สี่ พี คืออะไร Product Price Place Promotion นะครับถ้าเป็นบัญชีก็ asset คืออะไรอะไรคือ liabilities นี่คือนี่คือหลักการนะครับ แล้วก็ต้องมีสอบด้วยน่าสนใจตรงนี้นะครับก็คือไม่ใช่แค่ว่ามาเรียนเรียนปั๊บแล้วก็เดี๋ยวคุณก็ได้ทุนไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องสอบด้วย สอบเนี่ยนะฮะข้อสอบขอโทษนะฮะ เจ็ดแปดสิบ ข้อนะครับไม่ใช่สอบแบบง่ายๆนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าพอต้องสอบด้วยเนี่ย ผู้สอนอย่างผมที่เขาเชิญไปให้ช่วยสอนเนี่ย มันก็ต้องรู้ว่าไอ้เขาจะออกข้อสอบอะไรถูกไหมฮะ เขาก็เลยจะส่งข้อสอบมาให้ ผมเนี่ยดูก่อนว่าโอเคจะออกข้อสอบแบบนี้นะ จึงเป็นที่มาของหลักสูตรที่จะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบนี้ทีนี้ผมก็นั่งฟังเขาอธิบายไปว่าหลักสูตรเนี่ยเราเริ่มจากการอธิบายว่า เอส เอ็ม อี StartUp คืออะไร การ จัดการของ StartUp เริ่มตั้งแต่ Product อะไรเป็นอะไรผมฟังไปสักห้านาทีสิบนาทีผมก็ชักรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่น่าใช่ละนะฮะ พอเขาอธิบายเสร็จปั๊บเขาก็เปิดโอกาสให้ผมได้ ไม่ใช่ผมอ่ะเปิดโอกาสให้ ผู้ที่เขาเชิญไปผู้บรรยายที่เชิญไปเนี่ยนะครับได้ เสนอความเห็นผมก็ยกมือคนแรกเลยครับ คือส่วนตัวผมผมคิดว่า การจะสอนให้คนทำธุรกิจในทุกๆวันนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำธุรกิจคือต้องไม่มีกรอบก่อน คือมีความรู้ความเข้าใจในหลักการและที่มาของเรื่องเรื่องนั้น แต่ต้องอย่าเอากรอบไปครอบนะครับ เช่น การเป็น STARTUP คือแบบนี้ การเป็น เอส เอ็ม อี คือแบบนี้ ผมก็เลยแชร์มุมมองไปนะครับว่าอย่างผมเนี่ยผมทำธุรกิจเนี่ยผมมีบริษัทในเครืออยู่ สี่ บริษัทเนี่ยนะครับ บางธุรกิจก็เป็น เอส เอ็ม อี บางธุรกิจก็เป็นแบบ STARTUP จ๋าๆ บางธุรกิจก็เทคโนโลยีจ๋าเลยเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่เคยเอากรอบไปครอบว่าการเป็น STARTUP เนี่ยต้องมีสูตรตายตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ หรือคุณเป็น เอส เอ็ม อี คุณก็ต้องทำแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะว่าไอ้บริบทของธุรกิจเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา คุณทำธุรกิจเทคโนโลยี คุณทำซอฟต์แวร์ แต่คุณไป knock door ขายลูกค้าทีละเจ้าทีละเจ้า แบบนี้คุณก็ไม่ใช่ STARTUP แล้วนะครับ ก็เลยแชร์ไปว่าผมคิดว่ามันจะน่าเสียดายมากๆ ถ้า mentor ท่านอื่นๆเนี่ยนะครับ ผู้ที่มาเชิญบรรยายท่านอื่นๆที่ไม่ใช่ผมด้วยเนี่ย รู้สึกว่าผมอยากฟังพี่ๆคนอื่นๆเนี่ยเล่าในเชิงของการวิเคราะห์ถึงเคสต่างๆของ STARTUP ที่เกิดขึ้นมาได้บนโลกนี้ แล้วกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ผมยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ Canva นะครับ Canva เนี่ยเป็น STARTUP ที่ดึงเอาแค่ฟีเจอร์ฟีเจอร์เดียวนะครับของ Microsoft Office นะครับ Microsoft นี่บริษัทใหญ่มโหฬารมาก มี Windows ใช่ไหมครับ มีสารพัดโปรแกรมเลยครับ แต่ Canva ดึงฟีเจอร์เดียวครับ นั่นก็คือ PowerPoint นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ เป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ใน Microsoft Office ด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ แล้วดึงมาแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเติบโตจนปัจจุบันเนี่ยมูลค่าทะลุ เจ็ดแปด แสนล้านบาทไปแล้ว ตอนที่คนที่เริ่มธุรกิจนี้เนี่ยอายุเขาแค่ สิบเก้า เองครับ ชื่อว่าเมลานีเพอร์กินส์เนี่ยนะครับเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ตอนที่เริ่มก็คงไม่ได้คิดว่าธุรกิจมันจะใหญ่โต แต่ผมว่า STARTUP มันคือแบบนี้แหละครับ มันคือดึงดึงเอา pain point อะไรบางอย่างมา แต่ไอ้ไอ้วิธีแบบนี้มันไม่สามารถจะมาพลอตบอกว่าอะไรคือ STARTUP แปลว่าต่อไปน้องๆ ถ้าเราไปสอนแบบนี้ แล้วยก Canva มา แปลว่าน้องๆ จะต้องเข้าใจว่าการทำ STARTUP คือทำทุกอย่างตาม Canva หมด และถ้าธุรกิจของเขาอ่ะมันไม่ได้เหมือนอย่าง Canva ล่ะ มันจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกขัดแย้งในตัวเองขึ้นหรือเปล่าเวลาที่ไปทำหรือผมยกตัวอย่างเช่นอย่าง Airbnb ก็ได้มันเป็นเคสที่มันแบบใครๆก็รู้จักเนี่ยนะครับ Brian Chesky ตอนที่เขาเริ่มเนี่ยเขาก็เริ่มจากการเอาห้องพักของตัวเองเนี่ยไปให้ให้เช่าใช่ไหมครับ แล้วก็พอได้เงินมาก็เอ๊ะไอ้ธุรกิจตรงนี้มันก็เป็นธุรกิจได้เนี่ยนะแต่จุดตัดมันอยู่แค่ตรงนี้ว่า เมื่อ Brian Chesky เห็นโอกาสตรงนี้เนี่ยแทนที่เขาจะไปหาห้องเช่าอื่นๆมาเอามาแล้วก็เอามาขึ้นเว็บไซต์ แล้วทำแพลตฟอร์มเพื่อให้คนที่เข้ามาในเมืองเขาได้มีโอกาสที่จะเช่าตัวเองก็เป็นตัวกลางระหว่างคนที่มีห้องกับคนที่เข้ามาในเมืองและอยากจะหาห้องเช่า แต่ Brian Chesky เปลี่ยนใจครับแทนที่ทำแบบนั้นเดินไปหาธนาคารแทน แล้วก็ขอเงินกู้ธนาคารมาเพื่อสร้างโรงแรมขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อโรงแรมว่า Airbnb แค่นี้ครับชื่อ Airbnb เหมือนกันวิธีคิดมันก็แตกต่างกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการสอนน้องๆที่จะจบออกมาเพื่อเป็น entrepreneur หรือจะทำ STARTUP ในทุกวันนี้เนี่ย ผมว่าหลักการก็พอรู้ได้แต่สำคัญคือมันต้องเรียนจาก Case Study แล้วก็การถ่ายทอดและสื่อสารเนี่ยเรียนจาก Case Study ก็ควรจะถ่ายทอดสื่อสารควบคู่ไปกับประสบการณ์ของคนที่ทำด้วย สุดท้ายผมก็เลยแชร์มุมมองของผมสำหรับการออกแบบนะวิธีการเรียนการสอนแล้วก็ไปจนถึงการสอบแบบนี้ว่า ผมแชร์ในสิ่งที่ผมไม่ได้เคยเรียนคอร์สต่างๆของ U ที่ top top มานะครับผมไปโรงเรียน Harvard ไปโรงเรียน เอ็ม ไอ ที Oxford มาเนี่ยวิธีการของเขาก็คือว่าเขาก็จะก่อนจะสอบเนี่ยเขาจะมีเคสมาให้อ่านก่อนครับ ก็เคสก็อาจจะ สองสาม เคสแล้วแต่กันไปเนี่ยนะครับและออกข้อสอบบนเคสนั้นครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นธุรกิจที่เกี่ยว ไอ โอ ที เขาก็จะไปหาเคสจริงๆครับของธุรกิจ ไอ โอ ที ซึ่งอาจจะไม่ใช่เคสที่เราอาจจะเคยเห็นครับเพราะฉะนั้นเราต้อง study เราต้องอ่านทั้งหมดฮะว่า ตั้งแต่ตอนเริ่มจนถึงการ implement การ monetize การวิธีการหาเงินของเคสเนี่ยเป็นอย่างนี้แต่ตอนที่เรียนครับ อาจจะไม่ได้เรียนเคสพวกนี้เลยครับไปเรียนเคสอย่างอื่นมาแทนไล่ การสอนเนี่ยเขาก็จะไล่ตัวอย่างที่ดีๆของแต่ละเรื่องแต่ละอย่างมาคุยให้เราฟังยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณอยากจะคุยเรื่องของวิธีการ verify นะครับว่า product ของคุณมันดีมากพอหรือยังคุณก็อาจจะ ไปยกตัวอย่างตอนที่ Amazon เริ่มขึ้นเว็บของตัวเองแล้วก็มีการเริ่มขายหนังสือแบบนี้ยกยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นแต่เวลาออกข้อสอบไม่ต้องออกข้อสอบเกี่ยวกับ Amazon ก็ได้ครับไปออกข้อสอบในเคสอื่นที่ส่งเคสพวกนี้ให้นักศึกษาได้ได้อ่านก่อน สิ่งที่มันจะได้คืออะไรครับเขาจะได้วิธีการ apply ครับ และเขาก็จะไม่ถูกจำกัดตีกรอบว่าอ๋อวิธีคิดมันต้องตีกรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเคสบนโลกนี้มีมากมายมหาศาลเลยเพียงแต่เขาทำไม่เหมือนกันแต่มีหลักมันมีแก่นบางอย่างอยู่นะแต่วิธีการทำกิ่งก้านใบดอกเนี่ยคุณต้องไปตัดแต่งเติมกิ่งเอาเอง แล้วก็นำเสนอออกมาในมุมแบบของคุณซึ่งบางอย่างก็อาจจะบอกได้ชัดเจนว่าไอ้แบบนี้ผิดนะ หรือเอ้ยอันนี้มันไอเดียแบบนี้ใช้ได้ฮะยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ผิดนะคล้ายๆถ้าถ้าถามว่า Brian Chesky ถ้าจะทำ STARTUP อ่าวิธีการไหนคือวิธีการที่ถูกอ่าหนึ่งคือ อ่าไปขึ้นแพลตฟอร์มของตัวเองชื่อว่า Airbnb เป็นเว็บไซต์แล้วก็เอาห้องมา list อยู่บนแพลตฟอร์มแล้วให้คนเช่าสอง เดินไปหาธนาคารแล้วก็บอกธนาคารว่าขอกู้มาเพื่อจะสร้างธนาคารเอ่อเพื่อจะสร้างโรงแรมขนาดเอ่อสิบชั้นห้าสิบห้องยกตัวอย่างแบบนี้ อ่า หนึ่งหรือสองเป็นวิธีการทำแบบ STARTUP อ่ะถ้าตอบสองเนี่ยผิดอันนี้ชัดเจนถ้าตอบหนึ่งคือถูกถูกไหมฮะแต่บางอย่างวิธีการบางอย่างมันตอบแบบนี้ไม่ได้โดยเฉพาะในการทำธุรกิจเนี่ยมัน ส่วนใหญ่มันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกถูกไหมครับ งั้นผมคิดว่าวิธีการเรียนการสอนใน โลกในอนาคตเนี่ยโดยเฉพาะกับน้องๆที่จะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ ตลาดแรงงานแล้วเนี่ยผมว่าต้องเปลี่ยนไปจะเอาหลักการไปยัดใส่หัวเขาอย่างเดียวแล้วก็บอกว่านี่คือวิธีคิดเขาคิดมันแบบนี้นะไม่ได้นะครับ ยิ่งไปยัดเยียดวิธีคิดเนี่ยผมว่า มันยิ่งไปจำกัดวิธีการลงมือกระทำด้วยซ้ำแล้วก็จะมี ผู้รู้นักวิชาการบางคนก็ชอบไปชี้หน้าบอกว่าทำแบบนี้มันไม่ถูก แล้วเราก็จะเห็นตัวอย่างบนโลกนี้มากมายครับว่าไอ้คนที่ทำบอกว่าทำไม่ถูกอ่ะสุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จจริงๆมันไม่ใช่ไม่ถูก มันแค่ผิดหลักการที่คุณเคยสอนมาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ต้องผมว่าต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนว่า ไอ้วิธีการเรียนการสอนด้วยการเอาหลักการไปยัดใส่ก่อนเนี่ยมันผิดตั้งแต่ต้น ที่ถูกคือคุณควรจะต้องเรียนรู้จากเคสที่เกิดก่อนเสร็จแล้วค่อยไปเรียนรู้หลักการ พอเรียนรู้หลักการก่อนเนี่ยบางทีมันไปตีกรอบตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วพอมาเรียนรู้จากเคสปั๊บเนี่ย บางทีก็ต้องพยายามหาเคสที่มันตรงกับหลักการด้วยแต่ถ้าเกิดคุณเอาหลักการก่อนครับและเอาเอ่อ ขออภัยถ้าคุณเอา case study มาก่อนแล้วคุณเอาหลักการตามเข้าไปที่มันจะทำให้เกิดการถกเถียงครับว่าเอ๊ะเขาทำแบบนี้มันถูกหลักการหรือเปล่ามันจะทำให้เห็นครับว่าหลักการมันเป็นเพียงแค่หลักการมันไม่ใช่แก่นนะไอ้แก่นจริงๆคือวิธีการปฏิบัติและการปรับตัว แต่ว่าไอ้หลักการเนี่ยมันคือกิ่งก้านสาขาที่คุณเอามาใช้ประดับวิธีเวลาที่คุณไปเจอแบบนี้เอ๊ะนึกไม่ออกอ่ะอาจจะมีหลักการมาประกอบหรือหลักการช่วยในการอธิบายได้บ้างแต่ทำจริงๆคุณจะไปยึดติดอย่างนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะสำหรับตัว คอร์สที่จะสอนน้องๆที่ผมมีโอกาสจะไป ร่วมบรรยายเท่านั้นนะครับผมคิดว่า หลักสูตรการเรียนการสอนในปัจจุบันนี้ครับควรจะต้องรื้อใหม่แล้วก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยครับเราต้องยอมรับความเป็นจริงเหมือนที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาเคยบอกครั้งหนึ่งที่เขาไป บรรยายที่ Harvard เนี่ยนะครับต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่าเรามีปัญหาในเรื่องระบบจริงๆเพราะว่า เขาเรียนไม่จบนะแต่เขาสามารถที่จะมาทำธุรกิจแล้วก็ประสบสำเร็จเป็นแสนล้านเป็นล้านล้านแบบนี้ได้แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไอ้ที่พวกคุณเรียนจบเนี่ยมันแย่กว่านะมันไม่ใช่แต่ถ้าระบบมันดีจริงเนี่ยคนที่ เรียนไม่จบอย่างผมมันไม่ควรจะประสบความสำเร็จได้สิก็เป็นมุมมองที่ผมว่าน่าสนใจทีเดียว แล้วก็ท้าทายมากๆว่าระบบการเรียนการสอนการผลิต บัณฑิตที่เรียนจบออกมาแล้วหลังจากนี้ต่อไป มหาวิทยาลัยต้องปรับตัวขนาดไหน policy maker ผู้กำหนดนโยบายกระทรวงศึกษาธิการครับ จะมีมุมมองกับเรื่องนี้และปรับตัวอย่างไร ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี